สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้นะครับนำทุกท่านมาดู
Welcome to Anfield.
ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในเวอร์ชัน FIFA 21 กันก่อนนะครับ
Please welcome our visitors, Tottenham Hotspur and Liverpool.
ก่อนที่ คืนนี้ตี 3
Here is how Liverpool line up.
จะมาลุ้น เกมนี้ไปด้วยกันนะครับ
Number 3,
บิ๊กแมตช์ประจำกลางสัปดาห์นี้ครับ
Fabinho.
นัดที่ 13 ลิเวอร์พูลเปิดรังแอนฟิลด์ดวลกับท็อตแนมสเปอร์ครับมาดูสถิติตัวจริงกันก่อนครับเริ่มฝั่งลิเวอร์พูลครับประตูเป็นอลิสันเบเกอร์ครับแผงหลังเทนอเลสเดอร์อาร์โนแล้วที่เดียวฟิลิปฟาบินโยแอนโดโรเบอร์สันกลางมีคริสโจนส์จอห์นเฮนเดอร์สันแล้วก็โจโยไวนาดุม
Number 26, Andrew Robertson. Number 14, Jordan Henderson. Number 5, Georginio Wijnaldum. Number 9, Roberto Firmino.
3 ตัวบนครับโมฮัมเหม็ดซาร่าโรเบโตฟิมิโนแล้วก็ซาโดมาเน่
Number 11, Mohamed Salah.
มาในระบบ 4-3-3 ครับของ ทางเจอร์เก้นคล็อป
And number 10, Sadio Mane.
เป็นเกมชิงจ่าฝูงแล้วครับ ทั้งคู่มี 25 คะแนนเท่ากันนะครับ มาดูฝั่งสเปอร์ครับ ประตูเป็นฮิวโกโยริสครับแผงหลังมีโทเบียเดเวลริกไดเออร์โจโรดอน เบเอมีฮอยเบียครับมิดฟิลด์ตัวรับแมตต์โดเฮตี้มิซาซิโยโกเดียวเวเนโรเซลโซแล้วก็เบนเดวิสครับ แดนกลางหน้าเป้า เป็นโซมินกับแฮร์รี่เคนนะครับหน้าคู่ครับวันนี้ ทั้งคู่ 25 คะแนนเท่ากัน แต่ลูกได้เสียสเปอร์ดีกว่านะครับ คือลิเวอร์พูลตามหลังสเปอร์นี่ 5 ลูกนะครับ นักเตะทั้งสองทีมก็ มารวมพลังรวมใจก่อนนะครับ ฝั่งสเปอร์ก็เช่นเดียวกันสำคัญต่อทั้งสองทีมนะครับ ต้องดูว่าใครจะยืนระยะ ได้ดีกว่ากันนะครับ ลิเวอร์พูลนี่ก็แชมป์เก่านะครับฤดูกาลที่แล้วส่วนสเปอร์นี่ก็ มาถึงตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นผู้ท้าชิงนะครับ ไหนจะมีผู้ตามอย่างเลสเตอร์ด้วยครับนะที่ลงแข่งก่อนหน้านั้นแล้วครับเกมเริ่มครับ ที่แอนฟิลด์ครับ บิ๊กแมตช์ประจำกลางสัปดาห์นี้นะครับลิเวอร์พูลกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ จังหวะเคอร์ติสโจนให้ซาร่าเนี่ยบอลออกไปก่อนแล้วครับลูกทุ่มของสเปอร์ เดวิสทุ่มมาครับ เรไดเออร์ สาดบอลยาวครับ ติดทางด้านโรเบอร์สัน สุดท้ายบอลออกข้างครับลูกทุ่มของทางสเปอร์ เบนโดเอตี้ทุ่มมาครับให้ ไดเออร์เดเวเรลสาดบอลยาวครับให้โจโรดอน โรดอนโอ้โหจ่ายไม่ผ่านเคอร์ติสโจนส์เคอร์ติสโจนได้บอลแล้วก็พาขึ้นมาครับเคอร์ติสโจนแต่มุมไม่เปิดแล้วครับ โรดอนย้อนกลับมาให้อเดเซอร์โน ทิ้งที่ว่างมาก็ไม่แม่นนะครับติดเบนเดวิสเคลียร์ออกมาก็ติดอเลเซอร์อาโนไปบอลของลิเวอร์พูลอยู่ครับฟิมิโน่ไปได้แล้วเปิดมาให้ซาร่าโอ้โหไม่ถึงโอ้จะมาเปิดของฟิมิโน่โอ้โหขอโทษซาร่าเลยครับโอ้โห คือคิดเร็วทำเร็วครับฟิมิโน่แต่แหมมันนิดเดียวครับโอ้โห ซาร่าเองก็เข้าไม่ถึงแล้วครับ ลูกตั้งแต่จากประตูของสเปอร์ครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันนี่ ลิเวอร์พูลชนะไปกลับเลยนะครับ ที่แอนฟิลด์นี่ลิเวอร์พูลชนะสเปอร์ 2-1 ส่วนเกมออกไปเยือนเนี่ยลิเวอร์พูลชนะ 1-0 นะครับแล้วดูฟิมิโน่ไหลให้กับโมซาร่า ย้อนคืนนะครับคอร์ติสโจนส์ กลับไปที่ซาร่าเปิดด้วยขวาแล้วติดโจโรดอนนะครับ หอยเบียกครับไปที่โรเซลโซ สเปอร์จะสวนไม่ได้โรเซลโซว่า โดนคอร์ติสโจนส์บีบแล้วก็ กลายเป็นว่าเลี้ยงออกข้างไปเลยครับลูกทุ่มของลิเวอร์พูลครับ อาร์เซโนเปิดมาเสาสองแล้วลึกไปถึงฮิโกโยลิสครับขวาสบาย แล้วสถิติการเจอกันนี่15 เกมหลังสุดนี่ รวมทุกถ้วยทุกรายการนี่ ลิเวอร์พูลชนะสัก10เลยครับสเปอร์ชนะแค่1นะครับ เสมอไป4เกมนะครับ แล้วครั้งล่าสุดที่สเปอร์บุกมาชนะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์นี่ต้องย้อนกลับไป9 ปีที่แล้วครับ ปี 2011 เลยนะครับ แต่ว่าสถิตินี่เรียกว่า ลิเวอร์พูลดูข่มอยู่นะครับ ฟิมิโน่ให้มาเคอร์ติสโจนส์ ออกขวาครับอเล็กซานเดอร์อาร์โนเปิดนะครับเปิดมาติดเดวิส หอยเบียร์ครับให้ซิโซโก้ โดนล้อมหน้าล้อมหลังแล้วเปิดไม่ออกเท่าไหร่อาซาร่าให้เฮนเดอร์สันตวัดเข้าในติดซิโซโก้แต่มีมันเนมาเชื่อมย้อนมาครับโจนไหลให้ซาร่าก็ไม่ถึงครับติดเดวิส โรเซลโซยังเคลียร์ไม่อ่านครับ โอ้ลิเวอร์พูลก็บีบแล้วครับนะ โยริสสาดบอลยาวมาติดแนทฟิลิป ให้ฟาบินโย อีกหนึ่งประเด็นที่โอ้โหต้องพูดถึงก็คือ เกมรับเหรอครับที่ไม่มีกองหลังธรรมชาตินะครับ ตัวหลักซีเนียร์เนี่ยเจ็บหมดเลยครับ ของจริงไม่รู้ว่ามาติฟจะลงได้หรือเปล่านะครับค่ำคืนนี้นะอาดูซาร่าไหลให้เคอร์ติสโจนเราโดนบล็อกอู้แต่ยังได้เคอร์ติสโจนมายิงลูกนี้โอ้โห เลือกยิงเองครับเคอร์ติสโจนแต่ว่าบอลหลุดเสาสองออกไปครับโอ้โห โอกาสทองของลิเวอร์พูลครับโอ้โหจังหวะแนวรับของสเปอร์เคลียร์ไม่ขาดครับบอลเข้าทางเคอร์ติสโจนส์ครับโอ้โหยิงลูกนี้ คือมีเพื่อนมารอครับแต่ไม่ได้ให้ครับเคอร์ติสโจนส์โอ้โห อย่าง 0-0 ครับ ผ่านมาครึ่งทางของครึ่งแรกแล้วครับ รูปเกมเรียกได้ว่าเป็นเจ้าบ้านดูดีกว่านะครับมาเน่ย้อนขึ้นกลับมาไวนาดุม ไปที่เฮนเดอร์สันครับเคอร์ติสโจนส์ จอดเข้าในให้ฟิมิโน่ ดีดออกซ้ายโดนดักจากอันเดอร์เรลแล้วครับแต่มาเน่นยัง ตามเล่นได้เยอะหมานี่ไปได้ครับให้กับไวนาดุมไวนาดุมจ่ายเข้าในให้โรเบโตฟีมิโน่โอ้โหติดบล็อกโจโรดอนจังหวะง้างเท้าติดบล็อกก่อนนะครับลิเวอร์พูลยังได้ดูต่อไวนาดุม ให้โรเบร์ตสันเปิดฉลับนิดนึงแล้วอ้าวเข้าทางโซมินนะครับ ย้อนกลับไปที่เซโซโก้ ฮอยเบียก เซโซโก้เลือกเคนอูดซ้ายว่างครับให้แล้วครับให้เดวิสพาขึ้นมาครับเดวิส แต่ว่าเพื่อนเติมช้าไปนิดนึงโอ้แล้วช่องไม่มีแล้วครับย้อนมาฮอยเบียก โซมิน สอนใจเข้าในให้โลเซลโซ ย้อนมาซงมุนมินจะยิงลูกนี้ก็ โดนไม่เต็มเท่าไหร่ครับ ไวนาดุม ให้โรเบร์ตสันนะครับ ย้อนกลับมาแนทฟิลิป เฮนเดอร์สัน ไวนาดุมย้อนกลับมาครับเฮนเดอร์สัน สถิติที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลไม่แพ้ใครมา 65 เกมแล้วนะครับ ถ้านับในเฉพาะเกมในแอนฟิลด์ในลีกนะครับ ก็เป็นสถิติสโมสรอยู่นะครับ ลูกทุ่มฮอสเปอร์ หอยเบียกครับไปโรโซโซ เดวิส จ่ายเข้าในครับ เป็นไดเออร์ ฟาวแล้วครับฟิมิโน่โอ้โหช้าไปนิดนึง โอ้ไดเออร์โอ้โหอย่างนี้ที่ว่าได้ฟาวครับแม่ มีความเก่าครับไดเออร์คือพอรู้ตัวว่าช้ากว่าไม่น่าจะทันเลยเอาตัวเข้าบังเลยครับแล้วสุดท้ายเรียกฟาวให้กับทีมได้ ลูกฟรีคิกของสเปอร์ครับไดเออร์ เปิดมาติดเฮนเดอร์สันครับฟิลิปครับให้ไวนาดุม ซาโดมาเน่ย้อนคืนกลับไปที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับเคอร์ติสโจนส์ ให้เฮนเดอร์สัน เฮนเดอร์สันดีดไปหาเคอร์ติสโจนส์ โจนส์ออกมาซ้ายครับแอนดรูโรเบอร์สัน ให้เฮนเดอร์สันนะครับซาโดมาเน่ มาเน่เข้าในครับไวนาดุมติดอเดอร์เบเรลโรเบอร์สัน ไปเป็นไปได้อยู่โรเบอร์สันให้มาเน่ย้อนกลับมาไวนาดุม หาช่องแล้วกลับมาที่มาเน่จ่ายติดซิโซโก้แล้วครับ หัวดยาวแล้วครับซิโซโก้แล้วเคนเก็บได้แล้ว จะให้ซอนแต่ว่าติดฟาบินโญ่อย่าไปบอกของลิเวอร์พูลอยู่ครับฟิมิโน่หาช่องแล้วจ่ายเข้าในให้กับโมซาลาโอกาทองโอ้โห 1-0 เลยครับโอโยริสเอาไม่อยู่ครับโอ้โหเอาครับลิเวอร์พูลขึ้นนำครับจากโมฮัมเหม็ดซาลาครับโอ้โห โอ้พยายามเซฟแล้วครับโยริสเดี๋ยวต้องดูกันอีกทีหนึ่งครับ แทงมาครับโอ้โหเฮนเดอร์สัน แล้วซาร่าเก็บได้แล้วดูครับ ไปติดโอ้โหคือบล็อกไม่อยู่ครับแล้วเข้าทางซาร่าแล้วหน้าปากประตูนี่โล่งเลยครับโอ้โหนี่ครับคือหลงไปแล้วครับทั้งไดเออร์แล้วก็ ฮิโกโยริสนะครับโอ้โหช่วยกันบล็อกครับสุดท้ายเอาไม่อยู่ครับครับ 1-0 ที่ลิเวอร์พูลขึ้นนำนะครับนี่ครับซาร่ากระตุ้นแฟนบอลเลยนะครับโอ้โห ครับเป็น 1-0 ของลิเวอร์พูลนะครับ
Number 11, Mohamed Salah.
โอ้รับมาเรียกได้ว่าเกือบทั้งเกมครับสเปอร์โอ้โห โดนจนได้ครับลิเวอร์พูลได้ ของบอลลุยต่อครับเคอร์ติสโจนส์ โจนส์ดีดมาให้มานี่แต่ว่าบอลไม่แม่นครับติดอเดเวเรล ไดเออร์ครับสั้นๆกับซิโซโก้ ไปที่ซงมินครับออกขวามาแบนโฮตี้โดตี้เล่นกับซงมิน ตอกส้นย้อนมาซิโซโก้ หอยเบียก บอกซ้ายครับให้เดวิสทด2นาทีนะครับในครึ่งแรกเคน เล่นกับซิโซโก้ย้อนกลับมาครับโลเซลโซจ่ายเข้าในให้แฮร์รี่เคนเคนโดนดักจากฟาบินโญ่ยังได้อยู่โซมิน หอยเบียกโดนดักจากฟาบินโญ่ครับเฮนเดอร์สัน ออกซ้ายมาแอนดรูเบอร์สันแล้วจบครึ่งแรกครับโอ้โหสำคัญเลยนะครับประตูขึ้นนำของลิเวอร์พูลครับจากโมซาร่า รูปเกมก็เป็นเจ้าบ้านที่ดูดีกว่าแล้วครับตอนนี้ โมซาร่าครับยิงให้สเปอร์ขึ้นนำไปก่อน1-0นะครับ นาทีที่41ของการแข่งขันเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ ในช่วงครึ่งแรกกันก่อนนะครับ ดูไฮไลท์ในครึ่งแรกครับ ลูกยิงของเคอร์ติสโจนส์ครับโอ้กดด้วยขวาเต็มๆแต่แม่บอลมันหลุดเสาสองออกไปครับโอ้โห มุมก็เหลือน้อยด้วยตรงนั้นเนี่ย แล้วสุดท้าย ได้ประตูครับโอ้เป็นฟิมิโน่ครับให้กับโมซาร่านะครับ โอ้โห ซ้ำดาบ2ครับโมซาร่าโอเคครับทุกท่านไปดูกันต่อครับอีก45นาทีในครึ่งเวลาหลังนะครับ เร็วๆนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงคอนเทนต์ในเกม FIFA 21 นะครับ ปกติจะเป็นคลิป เป็นเทปนะฮะต่อไปจะเป็นไลฟ์สดแล้วนะครับ ก็คอยติดตามกันว่าจะมารูปแบบไหนนะครับ เคอร์ติสโจนส์ วางบอลยาวให้มาเน่โอ้ยแม่นด้วยมาเน่เปิดมาให้ฟิมิโน่โขกครับ มันเบาครับแม่ บอลนึกไปถึงโยริสแล้วครับโอ้คว้าสบายเลย ซองมินเล่นไม่ได้แล้วอ่ะบอลอยู่ที่ไวนาดุม เข้าในมาครับเฮนเดอร์สันเคอร์ติสโจนส์ ตอกส้นให้เฮนเดอร์สันนะครับเฮนเดอร์สัน ไหลให้อเล็กซานโดครับเคอร์ติสโจนส์ ฟิมิโน่ ย้อนกลับมาเฮนเดอร์สัน ดีดออกซ้ายครับโรเบอร์สันจากข้างในมาฟิมิโน่แล้วมาเนี่ยเปิดติดบล็อกอเดเวเรลครับแล้วซิโซโก้เคียวออกมา บอลอยู่ที่โซมินครับซอน คืนหลังอเดเวเรล สาดบอลยาวเคนตั้งมาให้โซมินแล้วก็ไปที่แฮร์รี่เคนนะครับแฮร์รี่เคนเคน <laughs> ติดนัทฟิลิป ครับเป็นเกมโต้กลับของลิเวอร์พูลแล้ว จังหวะวางบอลยาวก็ติดโจโรดอน ซิโซโก้โดนดักจากเฮนเดอร์สันครับเคอร์ติสโจนส์ โจนหาช่องหาแล้ว ตักออกขวาครับให้โมซาร่านะครับโดดย้อนมาอเลซานโนครับเฮนเดอร์สันดีดไปที่ซาร่าเปิดได้ด้วยจะไม่ออกเปิดมาก็ติดโจโรดอนแล้วครับ วันนี้โจโรดอนก็ หลายๆจังหวะก็ดักได้นะครับนะ เรียกว่างานชุกครับเกมรับของสเปอร์ในเกมนี้โรเซลโซแทงครับให้โซมิน ไม่มีธงด้วยโซมิน ย้อนกลับมาครับให้โรเซลโซ เดวิสหาช่องแล้วแทงให้แฮร์รี่เคนตวัดจิ้มโอ้โห super save ของอลิสันเบเกอร์ครับโอ้พักออกแล้วก็หาช่องยิงจนได้ครับแฮร์รี่เคนนี่ครับดูความสามารถของแฮร์รี่เคนครับโอ้โห ยิงได้ทุกท่าจริงๆครับ เคนยิงด้วยซ้ายแต่ติดเซฟอลิสันครับอ้าวลูกเตะมุมของสเปอร์ครับ เป็นซงมินครับจะเป็นคนเปิด โอ้แล้วลิเวอร์พูลเปลี่ยนครับส่งออกเลเชเบเลนลงไปครับแทนเคอร์ติสโจนส์ส่วนสเปอร์ถอดแมตต์โดเฮตี้ออกครับส่งสตีเฟนเบิร์กไวลงไป ลูกเตะมุมของสเปอร์โซมินเปิดมาเสาสองแล้วโคกโอ้โหแฮร์รี่เคนโอ้โห โอ้กาดทองเลยครับโอ้โหขึ้นคนเดียว โอ้แต่บอลไม่เข้ากรอบครับโอ้ลูกโขกของแฮร์รี่เคนโอ้โห ประตูตีเสมอยังไม่มาครับของทางสเปอร์ โอ้เกือบไปครับโอ้แนวรับ มาเทคตัวไม่ถึงครับโอ้โห เกือบไปครับ เดี๋ยวเป็นอลิสันก็เปิดยาว ฟิมิโน่มงตั้งมาให้มาเน่นะครับมาเน่ ข้ามฟิมิโน่ให้อลิชเบเลนครับย้อนคืนให้เฮนเดอร์สัน ไปซ้ายเลยครับซ้ายเดี๋ยวมาเน่เปิดมาแล้วฟิมิโน่เก็บได้แล้วไหลต่อที่อลิชเบเลนโอ้โหติดเซฟโยริสโอ้โหโอ้นี่ก็ super save เหมือนกันครับโยริสโอ้ลงมาเกือบจะเป็น super sub แล้วครับทางด้านอลิชเบเลนยังไม่ได้อาสเปอร์ส่วนนะครับซงมินโดนดักจากฟิมิโน่โลเซลโซได้โลเซลโซไม่ผ่านอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ บอลมาที่โมซาร่าแล้วครับซาร่าพาขึ้นมาเอาได้ด้วยฟิมิโน่ ย้อนคืนกลับมาครับให้เฮนเดอร์สัน ไวนาดุม ข้ามมาหาโมซาร่านะครับซาร่า เปิดมาเสาแรกเป็นโขกมาโดยโจโรดอนครับ เดวิสเคลียร์ทิ้งยังเก็บได้ครับฟาบินโยอลิซาโดครับให้ซาร่า เอาเลยเชเบเลน เปิดติดเดวิสเชเบเลนไปไม่ได้แล้ว เดวิสให้ฮอยเบียร์ครับเปิดติดซาร่าเอ้าซาร่าเก็บได้เฉยเลยครับโอ้โหแล้ว ติดเดวิสอีกครั้งหนึ่งเชเบเลนให้กับซาร่า บอลเร็วแล้วกันครับซาร่าให้ฟีมิโน่หาช่องอุ้ยมีช่องแล้วครับโอ้โหติดอันเดอร์ไปแล้วครับโอ้จังหวะงานเท้าของฟีโน่โอ้โหนี่ครับครอป เนี่ย เรียกได้ว่าเล่นให้ตื่นเลยครับโอ้โหดูครับแม่ ครอปเองก็คงเสียดายครับโอ้โหอ้าวลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลครับ ลุ้นเอาประตูที่2เป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับ
Substitution for Tottenham Hotspur coming off the pitch, number 33,
มี เปลี่ยนตัวก่อน ไวนาดุมโดนเปลี่ยนออกครับแล้วส่งนาบิเกต้าลงไป
Ben Davies, to be replaced by
ครับส่วนสเปอร์ครับ
number 27,
ถอดเบนเดวิสออกครับแล้วส่งทางด้านลูคัสโมล่าลงไปแล้วครับ
Lucas.
ต้องเน้นเกมรุกนะครับของทางสเปอร์ แต่ดูช็อตนี้ก่อนครับลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลอลิซานโนเปิดมาเสาแรกฟิลิปโผก ทิศทางไม่ได้ บอลโดนศีรษะ ฟิลิปแต่ว่า มันปริ้นเลยครับ แล้วบอลหลุดเสาสองออกไปครับโอ้โห โอ้โหเกมค่อนข้างสนุกนะครับ ลิเวอร์พูลนำอยู่ 1-0 แต่ก็ยังไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะครับ หรือว่าสเปอร์เองก็มีเกมรุกที่จัดจ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นซองมินหรือแฮร์รี่เคนก็ตามครับ คือฤดูกาลนี้ซอนกับเคนนี่ ผัดกันยิงผัดกันแอสซิสต์เนี่ยโอ้โห12ประตูไปแล้วนะครับ ดูกันต่อครับ ตอนนี้ลิเวอร์พูลนำ 1-0 โอกาส15นาทีหลังนี่ลิเวอร์พูล3ครั้งสเปอร์1ครั้งนะครับ ก็เกือบจะได้ประตูทั้งคู่นะครับสเปอร์ถอดอีกคนหนึ่งตังกี้เอโดเบเล่ครับแทนมุซาซิโซโก้ เป็นอีกคนครับของทางสเปอร์ เบิร์กไว จ่ายเข้าในให้แฮร์รี่เคนครับเคนออกซ้ายครับโซมินมงตั้งมาเบิร์กไว จ่ายติดอเลสเซอร์อาร์โนครับเบิร์กไวจ่ายตรงนี้ติดอเลสเชเบเลนครับเฮนเดอร์สันให้ซาร่า สิ่งที่ว่างครับซาร่าฟิมิโนย้อนคืนมาให้เฮนเดอร์สัน ฟิมิโนไปไม่ได้ติดไดเออร์เดเบเล่ สิ่งที่ว่างให้เฮร์รี่เคนครับย้อนกลับมา เอ็นดอเบเล่ เอ็นดอเบเล่ย้อนเลยครับลูคัสมูล่าไปขวาเซเว่นบอกบายเอาเข้าไปเป็นฮอยเบียก ฮอยเบียกทางขวาเบิกเป็นฮอยเบียกเปิดมาเสาสองโอ้โหโดยซองมินโอ้โห โอ้ไม่เข้ากรอบครับโอ้เสาสองงูอาจจะโดนไม่เต็มเท่าไหร่ครับซองมินโอ้ด้วยซ้ายครับ โอ้เกือบจะตีเสมอได้ครับของทางสเปอร์แต่ยังไม่ได้ครับโอ้โห โอ้พื้นที่นี่เปิดเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้เนี่ยโอ้โหเปลี่ยนนะครับลิเวอร์พูล ส่งทาคุมิมินามิโนะแล้วครับ ลงไปแทนทางด้านโมฮัมเหม็ดซาร่าแล้วครับ อย่าง 1-0 อยู่นะครับ เหลือประมาณ 8 นาทีอาริสลาโนครับ ให้ฟิมิโน่ แล้วครับ ออกขวาครับให้มินามิโนะ มินามิโนะ จ่ายเข้าในมาฟิมิโน่ ออกขวาแล้วครับเอาเป็นอเลสซาโนครับจ่ายเข้าในมามินามิโนะโดนจิ้มโดยโจโรดอนแล้วครับแล้ว โรดอนวางยาวเคนตั้งมาครับโรเซลโซ คือถ้าลิเวอร์พูลเก็บ3แต้มได้ก็ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงเลยนะครับ ก็จะทำให้มี 28 คะแนนนะครับ โซมิน ไหลให้โรเซลโซ เอ็นดอเบเล่ เบิกไว้ครับเฮริเคนย้อนกลับมา เอ็นดอเบเล่เอ็นดอเบเล่แล้วไหลนะครับให้ลูคัสมูร่าโอ้โหมาติดเซฟอลิสันครับโอ้ประตูตีเสมอยังไม่มาครับของทางสเปอร์ โอ้โอกาสทองครับ เปิดไปที่เฮนเดอร์สันแล้วโอกาสของเฮริเคนโอ้โหตีเสมอ 1-1 ครับเฮนเดอร์สันเคลียร์ออนไม่ขาดครับโอ้โหแล้วโดนเลยครับจากเฮริเคน 1-1 ครับโอ้โห เอาละครับสเปอร์ตามตีเสมอได้จากความผิดพลาดของจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับโอ้โห ดูอีกทีนะครับโดนบีบครับเฮนเดอร์สันเปิดติดลูคัสมูล่าแล้วเคนจับได้แล้วก็ซัดด้วยซ้ายเลยครับโอ้โห 1-1 ครับสเปอร์ตีเสมอได้โอ้โห แล้วดูการวาง ยิงของแฮร์รี่เคนครับโอ้โห โอ้โห เด็ดขาดมากครับ ก็ต้องชมว่าการที่เฮนเดอร์สันพลาดนี่ก็ฉกฉวยโอกาสได้นะครับฝั่งสเปอร์ และเป็นแฮร์รี่เคนครับโอ้โห
Goal for Tottenham Hotspur,
1-1 ครับ สเปอร์ตีเสมอได้
number 10, Harry Kane.
โอ้แล้วเวลาที่เหลือนี่จะอย่างไรครับ ทดเวลาแล้วทด4 นาทีครับ แล้วในสนามนี่ไม่มีซาร่าแล้วด้วย ครับเวลาที่เหลือ ยังพอมีโอกาสครับ มาเน่ให้กีต้าครับมาเน่ เล่นกับโรเบอร์สัน ติดหอยเบียกแล้วครับหอยเบียก เล่นกับลูคัสโมราเปิดแล้วครับ ให้กับอินโดเบเล่ อินโดเบเล่เปิดตัวนี้ติดแนทฟิลิปแล้วครับแนทฟิลิปทิ้งที่ว่าง มินามิโนะย้อนมาครับเอาเลชเปเลนให้มินามิโนะ ฟิมิโน มาเน่ พยายามไปไม่ได้แล้วครับแล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมโอ้โหคู่นี้เฉือนกันไม่ลงครับ เสมอกันไป1-1ครับ โอ้โหลิเวอร์พูลพลาดโอกาสเก็บ3แต้มครับโอ้โหแต่ว่า จังหวะความผิดพลาดนะครับ โดนตีเสมอเลยครับลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากโมซาร่านาทีที่41ส่วน แฮร์รี่เคนครับมาตีเสมอให้กับสเปอร์นาทีที่90ครับ โอ้โหถือว่าสู้ได้อย่างสนุกจริงๆครับเกมคู่นี้มาดูกันว่าของจริงคืนนี้ตี 3ผลจะออกอย่างไรนะครับ ผลในเกมอย่าเพิ่งซีเรียสกันนะครับทุกท่านนะ ของจริงมาลุ้นกันตอนตี 3นะครับฝากทุกท่านด้วยนะครับนะ เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดคุยกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านฝากกดติดตามนะฮะเดี๋ยวเจอกันตอนตี 3นะครับส่วนคลิปเกมพวกนี้ลาทุกท่านไปเลยครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ